สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคนนะเมื่อวานนี้ได้มีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างไทยกับ อาเวียดนามเนาะซึ่งมีเพจดังของทางสสปลาวหันได้เอาไปลงนะและไปเขียนโพสต์ ได้เกิดกระแสดราม่าได้มีคนลาวหลายคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะ ซึ่งในนี่นะการแข่งขันในนอเราเอาไปเขียนบอกว่าจบเกมเวียดนามสองไทยหนึ่งนะ อันนี้เนาะ แล้วก็ได้มีชาวเน็ตทางฝั่งสปปลาวหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนาะ อ่าเขาจะเอาแต่ความคิดเห็นน้อยเดียวเนาะมาให้พวกกับเบิร์นี่เราเข้าไปคอมเมนต์หันไลน์เพจอีเลยเนาะแล้วก็ได้ไปคอมเมนต์หลักๆเลยเห็นเราไปมักโพสต์อยู่ในเพจของทาง อ่าฝั่งไทยหั่นนะนะ เราบอกว่าดีใจประเทศใดก็ได้นอกจากประเทศไทยประมาณแบบว่าประเทศใดก็ได้ที่ได้แซมนะยกเว้นประเทศไทยนะแล้วก็แม่ตู้นี่ก็คอมเมนต์บอกว่า สะใจกินไทยสมแด่เนาะแล้วก็ว่าเสร็จแล้วก็มีคนนี่เนาะเรามาคอมเมนต์บอกว่า คันไทยชนะเลื่อนเพศเลื่อนโตโตแล้วก็มีแต่เพื่อนแหละ นะเปิด เบิดมือเพอเพอออกฮอดโทรภาพนะ สมมันแน่ไทย มั่นใจว่าสิกินเวียดนะ คือคอมเมนต์มันก็หลายกว่านั้นละเพราะว่ามันเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาเนาะอ่าคนคิดเห็นส่วนหลายก็ซึ่งออกไปในทางที่ว่าลบนะ และก็ยังมีคนลาวเนาะ อ่าคอมเมนต์บอกว่าไทยแลนด์สู้ๆนะแล้วก็เชียร์ประเทศไทยอันสุดใจเนาะ อ่านี่เนาะเป็นคอมเมนต์ของคนที่เชียร์ทางฝั่งไทยเนาะ คือเรื่องการแข่งขันจะบอกว่า อย่าสู้ไปอันยุ่ยเขานะเพราะว่าฝั่งลาวหันตกแต่รอบแรกบ่ทันได้เข้าห้อมน้ำเขาซ้ำนะ ลาวก็ยังอยู่เป็นลาวคือเก่า ใจเย็นๆนะ บ่ต้องไปทรงสะใจใส่เขาดอกเพราะว่าประเทศเจ้ายังบ่ได้เข้าฮอดในรอบแรกซ้ำตกตั้งแต่รอบแรกพุ่นนะ ในการแข่งขันมีแพ้มีชนะซึ่งไทยเขาก็แยกแยะออกได้นะเพราะว่านั่นคือการแข่งขันแน่นอนว่าเขาจะแพ้หรือเขาชนะก็ได้เนาะ และก็เวียดนามคือกันเนาะ เขาอาจจะแพ้หรือเขาอาจจะชนะก็ได้เพราะนี่คือการแข่งขันและนี่มันเป็นแค่นัดแรกอีกนะยังมีนัดสองบ่ทันได้จบเกมซ้ำอย่าเฝ้าไปมโนมนาเนาะเอาให้มันผ่านเอาให้มันชนะแล้วก่อนนะจึงออกมามโนมนาเนาะส่วนลาวหันบ่ทันได้เข้าซ้ำตกตั้งแต่รอบแรกนะ คันแม่นเวียดอันหยังกะเสียสุดใจเลยคนพวกนี้เนาะเพราะว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่มากอบโกยเอาทรัพยากรนะบ่ฮู้ซะนะ คือ อันนี้นะคันไทยชนะเลื่อนเพศเลื่อนต่อๆนี่ก็มีแต่อ่าเพิ่นคือเข้าใจบ่ว่า ทุกมื้อเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าไปติดตามข่าวเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งก็ย่าเนาะเจ้ามักทางกีฬาก็จะดันดันขึ้นมาให้เจ้าอะนะเรื่องกีฬานะบ่ว่าจะเป็นชาติใดทุกทั่วโลกนะแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดเจ้ามัก search หาเรื่องเป็นภาษาไทยนะเขาจะขึ้นให้ฝั่งไทย ทุกอย่างที่ไทยเอามาลงนะ เรื่องกีฬา บ่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันอย่างกะย่า ถ้าเกิดว่าเจ้าเคย search หาเป็นภาษาไทยนะเขาก็ขึ้นให้เจ้าเบิ่งเขาก็จะมีบอกให้เจ้าละนะ อันนี้นี่ เจ้า ไปติดตามไปเลื่อนหาก่อนนะ ซึ่งข่าวทางฝั่งไทยนี่เขาเอามาลงข่าวเขาไม่ได้ปิดข่าวเขาแพ้เขาชนะเขาก็เอามาลงให้คนเบิ่งเพราะนั่นคือกีฬาเพราะนั่นคือเกมมีได้มีแพ้มีชนะแต่ที่แน่ๆเกมบ่ทันจบ อย่าเพิ่งไปนับนะ มันต่างกับประเทศลาว จีชนะหรือแพ้ก็เงียบกริบบ่มีการออกข่าวนะ เขาบ่ได้มานำเสนอข่าวให้พวกแก้วซ้ำนะแถมบ่พอมือแข่งขันนะ คนเข้าไปแข่งขันบักหลายๆนะ อาชาติอื่นหั่นที่ตอนลาวกับเวียดนามแข่งนะ คือคนลาวแห้งบ่มีซักบ่กล้าออกความคิดเห็นซักนะ บ่กล้าออกมาฮอดจะเสียซ้ำอยู่ในสนามก็บ่มีฮอดคนเบิ่งซ้ำนะบ่มีการถ่ายทอดสดหยังอิหยังซ้ำบ่ให้พวกเขาฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังซ้ำนะ อันนี้นี่นะ มันเป็นธรรมดาที่เขาจะออกข่าวทีวีที่เขาจะออกข่าวให้คนประเทศเขาเฮฮาดีใจไปกับพวกเขานะหรือว่าบางครั้งการแข่งขันก็มีเสียใจไปพร้อมๆกันเพราะนั่นคือการแข่งขันเขาออกมาให้คนเบิ่งนะ ส่วนพวกแก้วหันบ่ฮู้บ่เห็นแสดงความสะใจใส่เขาอย่างเดียวอย่าเฝ้าไปสะใจเท่านะ และอีกอย่างหนึ่งการที่พวกแก้วไปคอมเมนต์แบบเจิงแบบนี้ใส่เขาหั่นนะ ประเทศไทยหันเขาเฮ็ดอ่าดีกับพวกแก้วหลายๆอย่างพวกแก้วบ่เคยเห็นค่าบ่เคยเห็นคุณค่าของพวกเขาที่เขามาให้นะเห็นบ่ล่าสุดนะ ต้องไปขอห้องให้เขามาบินโคลนให้พวกแก้วเบิ่ง เพราะอยากให้พวกแก้วเห็นความเจริญ บ่มักไทยไทยช่วยทุกอย่างก็บ่มักนะบัดบ้านพี่เมืองน้องนะพวกเวียดนามหั่นไสล่ะคือบ่ไปห้องเขาให้เขามาเฮ็ดบินโคลนให้พวกแก้วเบิ่งบ่มีปัญญาแม่นบ่แล้วก็บ่มีปัญญาไปจ้างเขาอีกมาบินให้พวกแก้วเบิ่งอีกนะ บางสิ่งบางบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องนะคนไทยนะเขาไม่เฮ็ดด้วยใจฟรีเขาไม่เฮ็ดให้ฟรีเขาบ่ได้เสียค่าจ้างซ้ำบ่ได้คิดเงินซ้ำนะ การท่องเที่ยวอยู่ในประเทศลาวเงินที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศลาวในการท่องเที่ยวก็มาจากคนไทยนะ คนไทยมาเข้าดาวที่ไปนะบักหลายๆ บ่ว่าจะเป็นดารา บ่ว่าจะเป็น อ่า คนทั่วไปนะ คนธรรมดาที่เขามาเที่ยว เข้ามาเข้าดาว อย่าไปได้มีไอ้น้องเวียด ไอ้น้องแก้วเจ้าหั่นนะ ข้อยบ่ได้เห็นมีคลิปวิดีโอไอ้น้องเวียด ไอ้น้องแก้ว พวกเจ้าเข้ามาเที่ยวประเทศลาวหลายปานนั้นนะ ส่วนหลายมีแต่คนมาอยู่ในนั้นนะ มากอบโกยเอาอยู่ในนั้น มากอบโกยเอาพื้นแผ่นดินลาวหั่น ทรัพยากรของลาวนั่นนะ ไอ้น้องของพวกเจ้าหั่นบ่เคยมาช่วยหยังจักกะอย่างนะ พัดชมเชยกันเอานักเอาหนาเนาะ พวกคนที่เขาเฮ็ดดีกับพวกเจ้าหลายปานใด พวกเจ้าก็บ่เห็นค่านะ บ่จำเป็นต้องไปคอมเมนต์เย้ยเขาดอก เพราะว่าคนลาวที่ยังเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยหั่นหลายคนนะ ที่เขายังอาศัยพื้นแผ่นดินไทยหั่นหาเงินหาคำเพื่อมาเลี้ยงมาส่งครอบครัวเขาอยู่ในฝั่งลาวหั่น โตเจ้าก็คือเองคือกันนะ เจ้ายังน้อยนะ เจ้ายังเด็กน้อยอยู่ ไอ้ที่คอมเมนต์บางคนหั่น เจ้ายังบ่ฮู้ซ้ำว่าเจ้ามีชีวิตที่ดี มีเวียกเฮ็ดบ่อยู่ในประเทศลาว บ่แน่บ่นอนอนาคตข้างหน้าหั่น เจ้าอาจจะได้ข้ามไปเฮ็ดเวียกในฝั่งไทยก็ได้ เพราะทุกมื้อนี้ข้าว ข้าวของทุกอย่างมันแพงขึ้น มันแพงขึ้นเท่าโต เงินเดือนบ่พออยู่พอกิน ทุกคนแตกตื่นออกจากประเทศตัวเอง อย่าสู่ไปคอมเมนต์เย้ยเขา คอมเมนต์ให้กำลังใจ เพราะนั่นคือการกีฬานะ กีฬามันมีได้มีแพ้มีชนะปะปนกันไปนะ อย่าอยู่ในถ้ำ ออกเบิ่งโลกภายนอก ออกศึกษาเบิ่งโลกภายนอกนะ พวกเจ้าเว้าให้เขาแนวใด พวกเจ้าก็บ่พ้นไทยดอกนะ แถมบ่พอ บางคนหั่นมักเว้าไทยอีกนะ คอมเมนต์บ่มักเขา เว้าภาษาไทย เบิ่งหนังไทย ทุกอย่างใช้ของไทยอีก พวกนี้เอาห้าวแต่ว่าเอาความสะใจนะ ฮักกันดีก่อนนะ ฮักกันดีก่อนซังกันนะ ทุกมื้อนี้ คนที่เป็นบ้านพี่เมืองน้องของพวกเจ้าเว้ากันโดยบ่ใช้ล่ามแปลก็คือไทยเด้อนะ บ่แม่นเวียดนาม จะบอกให้นะ พวกเจ้าเว้ากับเขาบ่ฮู้เรื่อง ยังใช้ล่ามแปลอยู่ว่าเขาเว้าหยัง นัดแรกหั้นไทยแพ้เวียดนามไปแล้ว มีนัดสองอีกเนาะ ไทยสู้ๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ทางประเทศไทยเนาะ สู้เขา